บอกว่า พี่10 ปีที่เรารู้จักกันมาหนูมีความสุขมากที่เราได้อยู่ด้วยกัน แล้วหนูรักพี่มากๆจนถึงวินาทีนี้หนูก็ยังรักพี่อยู่แต่ว่าสิ่งที่พี่ทำอ่ะ หนูควบคุมเองไม่ได้แล้วหนูไม่สามารถ จัดการหรือไม่สามารถช่วยเหลือพี่ได้แล้วเพราะพี่ทำเกินกว่าที่หนูจะประนีประนอมให้พี่ได้ รู้สึกเสียใจแล้วก็ กำลังเหนื่อยกับการที่ต้องเก็บเคลียร์รายละเอียดงานต่างๆที่เขาทำไว้เยอะอยู่เหมือนกัน
ค่ะ อืมเราทราบได้ยังไงคะตอนนั้นว่าเขาเป็นคนเอาไป
ไปถ่ายงานเสร็จแล้วเนี่ยมีลูกค้าแจ้งว่าโอเคโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะซึ่งหยาดก็เอ๊ะยังไม่ได้โอนกันไม่ได้ตกลงกันไว้ว่าโอนเรียบร้อยค่ะก็เลยเป็นครั้งแรกที่ทราบคราวนี้ก็เลยเริ่ม
อืม อืม
ตรวจสอบอย่างนี้ดีกว่าค่ะพอตรวจสอบก็เลยโอ้โหรับรู้ทั้งหมดว่า100
อืม
กว่างานเนี่ยเราโดนโกงไปเกือบทุกงานเลย
นานหรือยังคะที่เราได้เจอเขาเจอเรื่องนี้
อยากจับได้เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็มีการตกลงว่าโอเคหนูไม่เอาความพี่นะเราอยู่ด้วยกันมา10 กว่าปีคือหนูผูกพันกับเขามากอะไรเงี้ยหนูก็บอกว่าโอเค
อืม
เราแยกย้ายกันไปจบกันด้วยดีพี่เอาเงินไปเท่าไหร่พี่เอาไปเลยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่า มาจับได้อีกทีคือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเขาไม่ได้หยุดเขามีการไปแอบอ้างเพราะหยาดไม่เคยบอกใครเลยเพื่อปกป้องเขา
อืม
เขาก็เลยไปแอบอ้างใช้ฉวยโอกาสตรงเนี้ยยังไปรับงานอยู่ซึ่งมันเป็นรับงานหลักงานนะคะเกือบหลักล้าน
อืม
แล้วหยาดตกใจว่าโอเคโอ้โหงานขนาดนี้ลูกค้าต้องได้งานที่มีคุณภาพลูกค้าเจ้าล่าสุดเนี่ยเขาเข้าใจว่างานที่ออกมาเนี่ยเป็นจาก production ของหยาดซึ่งมันไม่ใช่
อืม
หยาดไปในฐานะนักแสดงแล้วเขา
อืม
feedback กลับมาว่างานมันห่วยแตกมากคุณหยาดทำงานแบบนี้ได้ยังไงหยาดก็บอกว่าอุ้ย
อืม อืม
production นี่ไม่ใช่ของหยาดนะคะหยาดไปในฐานะนักแสดงเฉยๆ
อืม
ก็เลยได้เจอมีโอกาสได้เจอกับลูกค้าตัวจริงอะค่ะเพราะว่าผู้จัดการเขาจ้างลูกค้าตัวปลอมมาจ้างเราอีกทีหนึ่งคราวนี้เงินหลักล้านเนี่ยมันเลยถูกลดหลั่นลงไปตามขั้นตอน
ค่ะ
process
อืมอืม
งานมันก็เลยออกมาไม่ได้ดีเท่าไหร่หยาดก็เลย
ค่ะ
คราวนี้วันนี้ที่หยาดมาเนี่ย ได้มีปรึกษากับทางตำรวจแล้วว่า มันทำอะไรได้บ้างในเรื่องของกฎหมายคือหยาดไม่ได้มีความรู้ในส่วนนั้นก็เลยให้พี่ๆทนายช่วยดูแลแต่ว่าในส่วนของหยาดวันนี้หยาดแค่อยากจะมาชี้แจงแล้วก็มาขอโทษลูกค้าทุกท่านที่ผ่านมาว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็งานทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยมันคือหยาดไม่รู้ปัญหามันเยอะแยะขนาดไหน
อืม อืม อืม
มันมีบางส่วนที่เราจับได้อันนี้อยากไล่ตามขอโทษลูกค้าเรียบร้อยแล้วแต่มันมีอีกเยอะมากๆที่เราไม่รู้ว่าความจริงมันคืออะไรอยากก็เลยแบบอยากมาใช้พื้นที่ตรงนี้เพื่อชี้แจงแล้วก็
อืม อืม
ลูกค้าท่านไหนที่ติดใจหรือว่าติดขัดอะไรสามารถทักมาหาหยาดโดยตรงได้เลยอยากพร้อมบริสุทธิ์ใจที่จะชี้แจงทุกอย่าง
อืม อืมอย่าง100งานนี่คือเป็นระยะ10ปีที่ผ่านมาเลยเหรอคะ
อะไรนะคะขอโทษที
100 งานนี่คือระยะ10ปีที่ผ่านมาเลยหรือว่าไงคะ
ไม่ค่ะหยาดเพิ่งเข้ามาอยู่ในวงการได้3 เดือน
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ทุกอย่างมันเกิดขึ้นในระยะเวลา3
อืม
เดือน
3 เดือน
ค่ะ
3 เดือนนี่คือเอาเงินไปได้ถึงขนาดนี้เลย
ค่ะคือซึ่งหยาดไม่ทราบว่าจำนวนเงินมันเท่าไหร่แต่เท่าที่จับได้เนี่ยเขาหักไปมันบางงานมัน50% เพราะฉะนั้นแล้วหลักเงินเนี่ยหยาดเท่าที่เขาอยากคำนวณเองคร่าวๆอ่ะมันไม่ต่ำกว่า5
เออ อืม ค่ะ
ล้านบาท
อืม
ค่ะ
อย่างการทำงานเรามีการแบ่งเงินกับเขายังไงบ้างครับปกติแล้ว
ปกติการแบ่งงานคืออยากบอกว่า process การทำงานนะไปรับงานมาลูกค้าโทรมาคือมันเป็นช่วงที่อยากมีกระแสเพลงดัง
อืม
ว่างแล้วช่วยโทรกลับอะค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าถาโถมเข้ามาเป็นร้อยๆคนต่อวันเขาก็รับงานมาอยากก็บอกว่าโอเคงั้นถ้าอย่างนี้เราไม่เป็นไรลูกค้าเข้ามาเยอะไม่เป็นไรเราจัดระบบกันเอาดีๆเอาให้ชัวร์เอางานดีๆอยากเน้นเขาว่าเอางานน้อยๆแต่อยากขอเน้นงานที่ทำแล้วมันมีคุณภาพ
อืม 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 อืม
เพราะอยากเวลาทำอะไรอยากเต็มอยากใส่ใจกับงานทุกอย่างแต่พอเดือนที่คือเดือนแรกเนี่ยอยาก control อะไรไม่ได้เลยเพราะเขาอ้างกับหยาดว่ามันตกลงไปแล้วหยาดบอกว่าตกลงไม่ได้ตกลงโดยที่หยาดไม่รับรู้ไม่ได้
อืม อืม ค่ะ
หยาดขออย่างเดียวจะคิดเงินจะบวกเงินขอให้บอกหยาด
อืม
จะคิดค่านายหน้าจะบวกขอให้บอกอยากจะช่วยดูว่ามันเหมาะสมไหมไปบวกเขาเป็นแสนอย่างเงี้ยโดยที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรเลยมันไม่เหมาะสมแล้วงานมันออกมาแย่อยากบอกว่าแจ้งหยาดก่อนนะจะบวกเท่าไหร่หยาดยินดีเราเป็นพี่น้องกันเราอยู่กันมา10
อืม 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 อืม
ปีไม่ต้องห่วงส่วนเงินเดือนเนี่ยอยากชัดเจนกับเขาว่า 10%ของรายได้หยาดทั้งหมดให้พี่ไปเลย
อื
เพราะฉะนั้นแล้วพี่ไม่ลำบาก
ม
อยากเอาพี่มาอยู่กรุงเทพ ที่อยู่ที่กินค่าเดินทางอาหารอยาก support ทุกคนไม่ใช่แค่เขาอยากดูแลพนักงานทุกคนอย่างดีไม่เคยให้ขาดตกบกพร่องเพราะฉะนั้นแล้วเขาได้เงินเดือนเยอะกว่าน้องๆทุกคนที่ทำงานเหนื่อยเท่าๆกัน
ค่ะ อืม อืม อืม
หยาดก็เลยไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องทำถึงขนาดนี้แล้วพอจับได้เนี่ยหยาดก็บอกว่าโอเค มันเหนื่อยใจมากที่ว่ามันเยอะมากๆอะค่ะหยาดไม่สามารถจะไปตามเก็บว่าเขาโกงมาเท่าไหร่หยาดก็บอกโอเคจบกันไปด้วยดีนะแยกย้ายกันไป
อืม
แต่หยาดเสียใจมากๆที่เขาไม่ยอมหยุดต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนลูกค้าก็บอกว่าทำแบบนี้ได้ยังไงทำไมถึงงบมันเป็นล้านเลยเกือบล้านอย่างเงี้ยทำไมถึงทำงานออกมาได้แค่นี้หยาดก็บอกว่าโอเคหยาดขอไล่ตามหน่อยนะคะว่าความจริงคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วก็มาทราบความจริงว่าเขาแอบอ้างว่าเป็นผู้จัดการทั้งที่ลาออกไปแล้ว
อืม อืม เออ
ใช่ค่ะแล้วก็มี ให้งานไม่ครบบ้างมันอย่างที่บอกค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าโอเคมันต้องโพส3-4 ครั้งนะแต่หยาดรับทราบแค่ว่าโพสต์งานแค่ครั้งเดียวเราก็ทำให้เขาครั้งเดียวหยาดเขาก็ตามหยาดอยู่เป็นเดือนเลยหยาดว่าเอ๊ะทำไมพี่เอเจนซี่คนนี้เขาตามเราถี่จังเลย
อืม อืม อืมอืม
หนูก็โทรกลับหาเขาบอกพี่มีอะไรหรือเปล่าคะพอดีหนูเห็นพี่ตามหนูบ่อยจังเลยเขาบอกเนี่ยตกลงกับผู้จัดการไว้ว่าคุณหยาดต้องทำนี่นี่นี่คุณหยาดไม่ทำตามสัญญาค่ะแล้วก็โอ้โหหนักจังเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าพอมันเป็นอย่างเงี้ยไทม์ไลน์ทุกอย่างมันทับกับงานเจ้าอื่นๆมันปนกันไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะพอลูกค้าเขาจะมีการฟ้องร้องกันอยากจะทำยังไงต่อไปกับลูกค้าค่ะ
หยาดก็มีการชี้แจงว่าโอเคหยาดไม่ได้เป็นคนประสานงานตั้งแต่แรกนะคือส่วนใหญ่เขาก็จะยอมให้ว่าอ๋อโอเคคุณหยาดไม่รับทราบมีอะไรที่อยากทดแทนได้หยาดยินดีค่ะเช่นมีการคืนเงินหรือว่ามีการ
อืม อืม
โพสต์งานเพิ่มหรืออยากแถมงานแพ็กเกจอื่นๆให้เขาไปอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็ประนีประนอมได้หมดเลย
อืม อืม
คือจริงๆเราคุยกันอยู่แล้วอะค่ะหยาดบอกว่าหยาดไม่ต้องการเงินนะคืนมาชื่อเสียงหยาดที่มันเสียไปแล้วกับพี่ๆเอเจนซี่หลายท่านที่เขาหาว่าหยาดไม่รับผิดชอบงานเอ่ยอะไรเอ่ย
อืม อืม
อยากบอกกับพี่เขาว่าไม่เป็นไรพี่หนูไม่สามารถหนูไม่รู้ได้ว่าคนไหนคือตัวจริงเพราะพี่ให้คอนแทคปลอมมาหมดเลยหนูก็เลยอยากมีพื้นที่ตรงนี้เพื่อชี้แจงส่วนชื่อเสียงเนี่ยหนูบอกเขาว่า หนูเชื่อในศักยภาพของหนูว่าหนูจะทำงานต่อไปให้มันดีขึ้น
อืม
เดี๋ยวถ้าเราทำงานดีลูกค้าเขาก็จะเข้ามาจ้างเราใหม่เองหนูคิดแค่นั้นแต่ส่วนของพี่เนี่ยหนูขออย่างเดียวนะพี่ขอให้มันหยุด
เออ เออ
เพราะมันไม่ใช่แค่ผิดศีลธรรมคือมันผิดกฎหมายหนูเตือนพี่แล้วแล้วเตือนหลายครั้งแล้วจนถึงวินาทีสุดท้ายคือเมื่อวาน
อืม
หนูส่งข้อความมาเขาหนูบอกว่า พี่10 ปีที่เรารู้จักกันมาหนูมีความสุขมากที่เราได้อยู่ด้วยกัน แล้วหนูรักพี่มากๆจนถึงวินาทีนี้หนูก็ยังรักพี่อยู่แต่ว่าสิ่งที่พี่ทำอ่ะ หนูควบคุมเองไม่ได้แล้วหนูไม่สามารถ จัดการหรือไม่สามารถช่วยเหลือพี่ได้แล้วเพราะพี่ทำเกินกว่าที่หนูจะประนีประนอมให้พี่ได้ หนูขอให้กฎหมายเป็นตัว ตัดสิน
อืม
แล้วหนูขออย่างเดียวให้พี่พูดความจริงกับตำรวจ เพื่อให้โทษหนักมันจะได้เป็นเบาแล้วเป็นบทเรียนในชีวิตของพี่ต่อไปให้พี่ได้ไปประกอบอาชีพที่มันสุจริต
อืม อืม อืมยืนยันจะเอาเรื่องถึงที่สุด
คือหนูต้องปรึกษากับพี่ทนายแล้วก็ตำรวจก่อนว่าความผิดของเขามันอยู่ในขั้นไหนอะค่ะ
อืม